มาเร็วเปิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะสอนมาให้คุณเอิญสอนผมเต้นเพลงวิบวับกันนะครับ
วิบวับกันมาสอนเต้น
ทุกคน คุณเอิญร้องเพลงวิบวับได้เลยครับ
เดี๋ยวนะ นี่นะ เริ่มแรก เพชรผมวิบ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  เพชร ผม เพชร ผม
เดี๋ยวนะ
วิบ
เพชรผมวิบ
วิบวิบวิบ
วิบ
ตาคุณ
เพลงผม
เดี๋ยว ไม่ต้อง
เดี๋ยวผม
ออกก่อน เต้นเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเพชร เพชรผมวิบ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  เพลง ผมฮิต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 พวกผมแม่งฟัดกิ้งลีด แม่งฟัดแบบนี้นะกิ้งลีด แมนชีเลิฟมาดิฟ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 แมนชีเลิฟดิฟดิฟดิฟก็เหมือนชงกาแฟนะดิฟดิฟดิฟ เพชร ผมโคตรวิบวับวิบวับ ผู้หญิงก้าวขาขวาหนึ่ง ก้าว ขึ้นมา ผู้หญิง อยากจะเข้ามาจ๋า เยอะชนผมปวดคำมาว่า แมนชีเลิฟมาดิฟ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 มาแล้ว หนึ่งสองสามเพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่งฟัดกิ้งลีดแมนชีเลิฟมาดิฟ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 เพลงผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจ๋า เยอะจนผมปวดขมับแมนชีเลิฟมาดิฟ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 เอาใหม่นะ ไม่ต้องร้องเพลงฉันร้องเอง มาเร็ว เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่งฟัดกิ้งรีด แมนชีเลิฟมาดิฟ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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ เยอะชนผมปวดธรรมา มาชิเลิฟมาดิฟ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 โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบุญญสารรักคุณด้วยนะครับ
แล้วก็ช่อง
CHANA CHANNARONG ด้วยครับ
บ๊ายบาย